พบกับพระเอกน้องเนสนะครับ รับบทเปรกับนางเอก น้องฝ้ายนะครับนี่ ว่าเขาเตี้ยเลยไม่ออกเลยคนอื่นเปลี่ยนไปเลยครับก็มาเจอคนต่ำไปครับเนี่ย
อืมโอ้โห โดนใจเขาแล้ว
ระวังตัวนะไม่รู้ใช่
แม่ หุ่นตรงกันเป๊ะเลย
หืม
พิพาทมิวสิกเลยดีกว่า
มองผิดหรือเปล่ามีระวังตัวนะ ใครเนี่ย
โอ้โหราชาองค์น้อยน้องได้กับพี่ถือว่าดีซะเด็ดแล้วพี่จะซื้อแหวนเพชรแหวนเพชรให้ใส่เวลากลางวันละจะให้ใส่แหวนเพชรเอากลางคืนแล้วพี่จะเช็ดแหวนเพชรให้แหวนเพชรให้จะซื้อเปยวนละที่สายย้อนย้อนน้องเป็นคนนอนแล้วพี่จะเป็นคนกวนแม่จะนอนแหกหูหรือว่าตามพี่หรือแม่จะนอนแหกตาก็ตามใจ
เอชาเอชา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  รอยแม่
เจ้าพี่การหัวโต หน้าก็รักตรงไหนก็น่ารัก ก็น่าใครสะโพกของน้องกลางก็ระวังหวานบัวหวานยาข้างก็ละไลและสะโพกข้างซ้ายพี่จะหวานแตงฟ้าสะโพกข้างขวาพี่จะหวานแตงไทยไอ้ที่ตรงกลางมันยังว่างเหลือเตียงพี่จะทำสังเวียนชนไก่ เอชา
เอชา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 หน่อยแม่
ไม่ยอมแล้ว
อ้าวเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ย อ้าวเฮ้ เจ้าหนุ่มบุญนำครับได้ยินเสียงครับ พบกับพระเอกทองหยอด รับบทเป็นบุญนำเอกกับพระเอกน้องเอสนะครับ อ้าวเฮ้ย
นิสัย แรวสามทั้งต่ำช้าผู้ขอ ชี้หน้า ประกาศ
สีหวานมาซะด้วย
ไอ้แชมป์มึงชั่วเป็นตัวอุบาทหรือเส้นประสาท ลืมสั่ง ผู้ของมันเจิดพูดเปิดใจ หมากับมึงมันคล้ายกันจัง
กล้าว่าไม่งั้นเหรอ
สันดานคล้ายกัน
ปากดี ได้ยินไหมได้ยินไหมพวกท่านที่มามันว่าผมเป็นหมาได้ยินไหม นี่มึงกล้าว่ากูละพระเอกทองหยอดอยุธยา
มีปัญหาอะไรไหมไอ้แชมป์เลิกใช้
เฮ้ยใส่หน้าสัตว์เอ้ย
ว่ามัน
ได้ยินไหมแล้วพวกท่านที่มามันว่าผมเป็นหมาได้ยินไหม เป็นหมาไม่ต้องยุ่งไม่ต้องนุ่งกางเกงในแก้ผ้าก็ไม่อายเนื้อหนัง
จริงๆคนอย่างมึง
หากกูเป็นหมาจะแก้ผ้าให้มึงมอง กิน ขยี้ก็ไม่ต้องเสียตังค์
มา
เฮ้ย พอฟ้าเราไม่อยากตายนี่ไง
มึงเป็นใครไม่สำคัญแต่ผู้หญิงคนนี้คือแฟนกู
อ้าวเฮ้
เข้าตัวกูไปก่อน
ครับ มาแล้วครับ หยุด นี่ครับพบกับคุณวันวิสาครับ
ไอ้บุญนำ มึงมาบ้านกูทำไม
ก็ พอดีว่า มาช่วยวาสนาเอาไว้นะจ๊ะแม่ วาสนาเขา
แม่ ใจเย็นก่อนนะจ๊ะ
ทำไมจะให้แม่ใจเย็นได้ไงให้นำมาบ้านแม่เนี่ยฮะ
แม่จริงๆแล้วอะที่บุญนำมาเข้ามาช่วยวาสนาเขาไว้แต่ไอ้คนที่มันมาปั้มฉันอะโน่นไอ้เตี้ยมันมาปั้มฉัน
อ้าว ว่าซะแล้ว
อ๋อ มึงใช่ไหม
อ้าว แล้วอีนี่เขากระโปรงแม่กูมาใส่ทำไมเนี่ย
กูยืมแม่มึงไง
อ๋อยืมแม่
เนี่ยตะป๊อกแกออกมาพูดข้างนอกเลยดีกว่ามา เนี่ยมึงใช่ไหม ตามลูกกูมา เป็นเจ้าใช่ไหม
ใช่เขาเจ้าเราเป็นเจ้ามีนามราชมานพศรีอนุชาเขาเลยพี่อัศนัย
เออ เป็นเจ้า
เป็นเจ้า
แล้วได้อย่างนี้เป็นเจ้า
เนี่ยละเจ้า
โอ้โหถึงว่ามีตระกูลจังเลยเบคะ
ขอบใจมากคุณหญิงนี่นี่ใครเนี่ย
อ๋อคนนี้ลูกสาวของฉันเพคะ
ลูกสาว
เพคะ
นั้นขอลูกสาวแต่งงานด้วยได้ไหม
เออคือว่า เออ เออ
อะไรคุณหญิง
เอาอย่างนี้ดีกว่าเพคะพระองค์
เอายังไงคุณหญิง
มันจะมีเกมให้พระองค์เล่นเพคะ
มีเกมด้วยเหรอ
ถ้าเกิดว่าภายในเจ็ดวันใครคนใดคนหนึ่งหาทองให้ผมฉันหีบหนึ่งได้หม่อมฉันก็จะยกวาสนาให้เป็นคู่แต่งงานเพคะ
แม่
ตกลงเลยคุณหญิง
คู่นาเพคะ เข้ามา ไป
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง
เพราะความรักหักใจเอ่ยไอ้บุญนำเพราะความรักหักใจเอ่ยไอ้บุญนำเป็นสิ่งที่เราต้องทำเอ่ย นำทองมา โฆษณา จะรอพี่ก่อน แม่ทำได้เอ่ยไหม วิวา แม่ทำได้เอ่ยไหมว่า วาดเอ่ยวาสนาเอ่ย ข้าต้องการ
ชมการแสดงกันต่อพี่น้อง